สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก่อนหน้านี้เฟชเคยทำคลิปรีวิวบัตรเครดิต KBank เอาไว้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งก็มีเพื่อนๆนักล่าโปรบัตรเครดิตทั้งมือเก่าแล้วก็มือใหม่เข้ามาสอบถามกันเยอะมาก ว่าจะเลือกใช้บัตรเครดิต KBank ใบไหนให้เหมาะกับ Lifestyle ของตัวเองดี คลิปนี้เฟชก็เลยจะมารีวิวบัตรเครดิต KBank ทั้ง 9 ใบที่เหมาะกับสายกิน เที่ยวช็อป ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ได้บัตรเครดิตที่ถูกใจไปใช้ให้คุ้มแน่นอนค่ะ และเฟชก็ยังจะมาแชร์เทคนิคในการใช้บัตรเครดิตที่เฟชได้ใช้จริงคุ้มจริงให้ฟังกันด้วยค่ะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ บัตรเครดิตนอกจากจะไว้ใช้จ่ายแทนเงินสด ยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย ทั้งให้คะแนนและให้ cashback ทำให้เราใช้จ่ายได้คุ้มยิ่งขึ้น แต่ที่สำคัญการที่เราจะใช้บัตรเครดิตได้คุ้มและเกิดประโยชน์นั้น เราจะต้องใช้จ่ายอย่างมีวินัย ไม่เกินตัว ใช้เท่าที่จำเป็น และจ่ายคืนให้ครบตามกำหนด จะได้เกิดแต่ประโยชน์และไม่เกิดผลเสียตามมานะคะ บัตรเครดิต KBank คงจะเป็นอีกบัตรที่หลายๆ คนคุ้นเคยกันดี เพราะว่าเริ่มต้นใช้ง่ายแล้วก็มีโปรดีมากมายเลยนะคะ จุดเด่นของบัตรเครดิต KBank 3 ข้อหลักที่ทำให้เฟชอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่ใช้ก็คือ ข้อ 1 ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า และแทบทุกใบฟรีค่าธรรมเนียมรายปี เมื่อเราใช้จ่าย 12 ครั้งต่อปีโดยไม่มีขั้นต่ำ สามารถถือไว้ใช้ได้อย่างสบายใจกันทุกคนเลยค่ะ ข้อ 2 สมัครง่ายผ่าน K+ รู้ผลอนุมัติไวและไม่ต้องส่งเอกสารตัวจริงค่ะ ข้อ 3 มีทั้งบัตรเครดิตสาย cashback และสายคะแนนให้เลือกใช้หลากหลาย ตอบโจทย์ทุก Lifestyle ของสายกินเที่ยวช็อปเลยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกจุดเด่นและโปรดีของบัตรเครดิต KBank แต่ละใบที่คัดมาแล้วสำหรับสายกินเที่ยวช็อปกันค่ะ ใครที่เป็นสายกินชอบหาร้านอร่อยๆ ไป Enjoy Eating บัตรเครดิต KBank Titanium ใบนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวค่ะ เพราะเขาให้เครดิตเงินคืน 1%ที่ร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน และซูเปอร์มาร์เก็ต และให้ 0.25% สำหรับการใช้จ่ายในหมวดอื่นๆ ค่ะ และอีกใบที่น่าสนใจมากๆ ก็คือบัตรเครดิต KBank JCB Platinum ใครที่เป็น Japanese Lover หรือว่าชอบทานอาหารญี่ปุ่น บอกเลยว่าใบนี้ห้ามพลาด เพราะเขาให้ส่วนลดสูงสุดถึง 10%ที่ร้านญี่ปุ่นชั้นนำ เช่น คาซึยะ อากิโยชิ เปปเปอร์ลันช์ โยชิโนยะ และอีกมากมาย ค่าใช้จ่ายที่ร้านอาหารเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายหลักของหลายๆคนนะคะ อย่าลืมเลือกบัตรเครดิตที่มีโปรดีจาก KBank เอาไว้ใช้กินอาหารให้คุ้มๆกันค่ะ ถัดมาเรามาดูบัตรเครดิต KBank ที่มีโปรดีโดนใจสายช็อปกันบ้างค่ะ บัตรแรกก็คือบัตรเครดิต KBank Shopee บัตรนี้สายช็อปออนไลน์ต้องห้ามพลาด เพราะให้ K-Point คูณ 10 ที่ Shopee และยังได้รับ Shopee Coin เพิ่มอีก 1%ค่ะ สายล่าโปรคนไหนที่ชอบช็อปของดีลดคุ้มตามแคมเปญ Double Date Mid Month Payday ในแอป Shopee ใบนี้ยิ่งเหมาะเลยค่ะ ใบที่ 2 ก็คือบัตรเครดิต KBank วันสยามช็อปคุ้มที่ศูนย์การค้าในเครือวันสยาม ทั้งสยามพารากอน สยาม Discovery สยามเซ็นเตอร์ ไอคอนสยาม ICS หรือสยามพรีเมียมเอาท์เลทก็ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ให้ K-Point สูงสุดคูณ 2 ช็อปแล้วแลก K-Point เป็นเครดิตเงินคืนสูงสุด 20%มีโปรผ่อนสินค้าแบรนด์ดัง 0%นาน 4 เดือน และยังได้สิทธิ์จอดรถฟรีสูงสุด 6 ชั่วโมงอีกด้วยนะคะ อีกโปรที่คุ้มมากของใบนี้ก็คือโปรแกรมวันฟรีแลกรับเมนูฟรีทุกสัปดาห์ นอกจากจะช็อปคุ้มแล้วยังได้รับของกินฟรีอีกด้วยค่ะ ใบถัดมาก็คือ KBank Line Points บัตรที่สายช็อปต้องมี เพราะเขาให้ Line Points คือ 1%จากการใช้จ่าย และ Point เข้าไวใน 1 วันค่ะ Line Points มีมูลค่า 1 Point เท่ากับ 1 บาทเลยนะคะ สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดได้กว่า 300,000 ร้านค้า เช่นใช้เป็นส่วนลดที่แอป Line Man หรือว่าจะใช้เป็นส่วนลดในการจ่ายบิลผ่าน Line Wallet ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แถม Points เข้าไวใน 1 วัน ก็คือสามารถนำมาใช้ได้ทันที ไม่ต้องรอครบเดือนหรือว่ารอครบรอบบิลอีกต่อไปค่ะ และอีกใบที่เหมาะกับสายช็อปก็คือบัตรเครดิต KBank Platinum ใครที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับแอปไหนหรือห้างไหนเป็นพิเศษ ไม่ต้องการทำบัตรเครดิตหลายใบ สามารถใช้บัตรเครดิต KBank Platinum ใบนี้ผ่อน 0%นาน 10 เดือนที่ร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ และยังได้รับ 1K Point ทุกการใช้จ่าย 25 บาท สะสมคะแนนไว้รอแลกส่วนลดต่างๆ ผ่าน K Plus กันได้เลยค่ะ ถัดมาสำหรับสายเที่ยวก็ยังมีบัตรเครดิต KBank อีกหลายใบที่มีโปรดีแล้วก็น่าใช้มากๆค่ะ เริ่มต้นจากบัตรเครดิต KBank The Passion ใบนี้ ให้ K Point คูณ 3 เมื่อใช้จ่ายเป็นสกุลต่างประเทศ และคูณ 2 เมื่อใช้จ่ายเป็นสกุลเงินบาท สามารถสะสมคะแนนได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เป็นสายสะสมคะแนนไว แนะนำว่าใช้ใบนี้เลยค่ะ อีกใบที่สายเที่ยวควรมีก็คือบัตรเครดิต KBank JCB Platinum ใบนี้ค่ะ แค่ชื่อก็รู้แล้วนะคะว่าเอาใจสาย Japan ให้ K Point คูณ 2 เมื่อใช้จ่ายเป็นสกุลเงินญี่ปุ่น และยังมีโปรโมชั่นดีๆ ด้านการเดินทางอีกมากมาย ทั้งจองที่พัก รถเช่า กิจกรรมท่องเที่ยว แล้วก็ประกันเดินทางค่ะ ผู้ถือบัตรเครดิต KBank JCB Platinum ยังจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าเลาสนามบินด้วย Lounge Key 8 ครั้งต่อปีนะคะ ในหลากหลายประเทศเลยค่ะ ทั้งในจีน เกาหลี สิงคโปร์ ไต้หวัน มาเลเซีย เวียดนาม เยอรมนี และสหราชอาณาจักรค่ะ และยังจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าเลาสนามบินที่ญี่ปุ่นและฮาวายเพิ่มอีกสูงสุด 6 ครั้งต่อปีด้วยนะคะ ใบถัดมาก็คือบัตรเครดิต KBank King Power ก่อนออกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศใครที่ชอบแวะช็อปที่ King Power ต้องมีใบนี้เลยค่ะ เพราะเขาให้ส่วนลดสูงสุด 5%ตั้งแต่บาทแรก ให้ K Point คูณ 1.5 และให้คะแนนกระดาษสะสม 25%ทำให้เราเลื่อนระดับได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ สามารถแบ่งจ่ายได้นานสูงสุด 10 เดือน และยังมี Cashback Voucher สูงสุด 25%ให้เราได้ช็อปคุ้มๆในเดือนเกิดอีกด้วยค่ะ และใบสุดท้ายที่เฟซอยากจะแนะนำในคลิปนี้นะคะ ก็คือบัตร Blue Credit Card ใบนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบขับรถเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ พกใบนี้ไว้เติมน้ำมัน ก็จะได้รับคะแนนคุ้มทั้ง K Points แล้วก็ Blue Plus Point เมื่อเติมน้ำมันที่ PTT Station นะคะ เรายังสามารถนำ 500 K Points มาแลกเป็นส่วนลดเติมน้ำมันได้ 100 บาทอีกด้วยค่ะ บัตรเครดิต KBank ทุกใบที่เฟชพูดมาในคลิปนี้ ยังสามารถใช้สิทธิ์ในการเข้า Miracle Lounge ที่สนามบินสุวรรณภูมิได้ฟรี 2 ครั้งต่อปีด้วยนะคะ เมื่อเราเดินทางด้วยสายการบินไทยค่ะ ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษหนึ่งที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการเดินทางในยุคนี้มากๆเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะเลือกบัตรเครดิต KBank ที่ใช่ให้ตัวเองกันได้แล้วใช่ไหมคะ ใครที่ยังไม่มีบัตรเครดิต KBank ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสมัครใหม่ ซึ่งสามารถแลกรับเป็นของได้มูลค่าถึง 5,990 บาทเลยค่ะ
เมื่อสมัครและได้รับอนุมัติบัตรใหม่ รวมถึงสมัครรับบริการ K-eMail Statement เมื่อเราใช้จ่ายครบตามเงื่อนไข
ก็จะได้รับ K-Point ที่นำไปแลกเป็น e-coupon ได้มูลค่าสูงสุดถึง 1,500 บาท
เลือกตาม Lifestyle รวมได้สายกินสายช็อปแล้วก็สายเที่ยวเลยนะคะ
หมวดช็อปเลือกรับ e-coupon Shopee Lazada หรือ Tops Supermarket หมวดกินเลือกรับ e-coupon Starbucks After You Barbecue Plaza หรือ Grab Food ค่ะ
ส่วนหมวดเที่ยวแลกรับ e-coupon Grab Car หรือว่าจะเลือกรับเป็นกระเป๋าเดินทาง CAGGIONI ขนาด 24 นิ้ว มูลค่า 990 บาทก็ได้เลยค่ะ
มีโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2567 นี้เท่านั้นนะคะ บัตรเครดิต KBank สามารถสมัครผ่าน K Plus ได้ง่ายๆด้วยตนเอง รู้ผลอนุมัติไวที่สุดใน 15 นาที ไม่ต้องส่งเอกสารตัวจริงด้วยนะคะ เพื่อนๆ สามารถสมัครไปพร้อมๆกับ Fresh ตอนนี้ได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากเข้าแอป K Plus กดเลือกธุรกรรม สินเชื่อ บัตรเครดิต กดอ่านรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม และกดสนใจสมัครได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลอาชีพและรายได้ เลือกประเภทบัตรเครดิตที่ต้องการสมัคร และกรอกข้อมูลให้ครบทุกหน้านะคะ หน้าถัดมาจะมีการสอบถามความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ เมื่อเรากดจนครบแล้วนะคะ ก็จะมีให้กรอกสถานที่ในการจัดส่งบัตรเครดิต ตรวจสอบวงเงินอนุมัติเบื้องต้น ให้เรากดตกลงรับสินเชื่อเพื่อส่งใบสมัครค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะสมัครบัตรเครดิต KBank เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รอตรวจสอบผลการอนุมัติผ่าน K Plus ได้เลยค่ะ เพื่อนๆ สามารถสมัครบัตรเครดิต KBank พร้อมกันได้สูงสุดครั้งละ 3 ใบนะคะ ชอบใบไหนก็กดสมัครใบนั้นกันได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวบัตรเครดิต KBank ทั้ง 9 ใบสำหรับสายกินเที่ยวช้อปนะคะ เพื่อนๆ ชอบใบไหนโปรไหนก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยค่ะ จะได้แบ่งปันโปรดีๆ แล้วก็เทคนิคการใช้บัตรเครดิตกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมีบัตรเครดิต KBank ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสมัครใหม่อยู่ อย่าลืมรีบสมัครกันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK แล้วก็ Facebook Fanpage FRESH MONEY ด้วยนะคะ และอย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตทั้งใน Facebook และในกลุ่ม Line Super Open Chat ด้วยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ